วันนี้ วันนี้จะมาเก็บผักหลังบ้าน หลังบ้านกำแพงนะคะ ผักตำลึงนะคะ ผักตำลึงนะคะ เนี่ย จะมาเยอะแยะเลยเนี่ย ขอหน่อยเด้อที่เอ๋ย มีรอแม่ตรงนั้นนะลูกนะ เนี่ยผักตำลึง เอาไปลวกกินอร่อย เขาคงไม่ฉี่ใส่แล้วมั้ง คงไม่มีใครฉี่ใส่แล้วมั้งเนี่ย คงไม่มีงูแล้วมั้ง โหเยอะเลยเนี่ย วันนี้ทำคอนเทนต์เก็บผักนะคะ เก็บผักหลังบ้าน ของเขาไม่รู้เขาหึงหวง คงไม่หึงหวงหรอมั้ง เขาไม่ค่อยกินเลย คงไม่มีใครฉี่ใส่ด้วยนี่ เห็นไหม เอาวางไว้นี่ก่อน โอ้ย คิดถึงบ้านจังเลยนะคะ เนี่ย มาเก็บผักเงี้ย ก็คิดถึงบ้านมาก อยากกลับไปอยู่บ้านนอกจังเลย ถ้าไปอยู่บ้านนอกนี้ ผักนี้คงเยอะแยะเลยนะเนี่ย นี่ เอาวางไว้ดีก่อน ตามรั้ว กินได้ คงไม่มีงูหรอกตรงนี้ ผักเยอะแยะเลย ไม่มีคนเก็บ บีรอแม่ตรงนั้นนะลูกนะ เดี๋ยวมามีเก็บผักก่อน เก็บผักไปลวกกินก่อนนะคะ โอ้โหผจญภัยมากนี่ มันจะมีงูไหมเนี่ย คงไม่มีงูหรอมั้ง บีรอแม่ตรงนั้นแหละลูก กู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  อุ๊ยจ้า วันนี้ถ่ายคอนเทนต์เก็บผัก เก็บผักหลังบ้านนะจ๊ะ นี่ เยอะแยะเลย ผักตำลึง มันสวย สวยมาก มันโดนฝนแล้วมันก็สวย นี่ ไปถ่ายรูปก่อน โอ้ย ตรงนั้นก็เยอะอยู่นะ ทำไงดีทีนี้ เราลากลงมาได้ไหมอะ โอ้ย เราดึงไม่ได้ ไปเก็บฝั่งนั้นอีก แย่เลย มีรอแม่แป๊บหนึ่งนะลูกนะ โอ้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 ตายเมกู แป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวมามี่ไปเก็บผักกันนะ นี่ได้เยอะเลยนี่ อันนี้เสาไฟนะคะ เสาไฟค่ะ เอือ โอ้ย ตัวนี้จำได้ว่ามัน นี่ จุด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  โอ้โห ได้แค่นี้ พี่จอน ทนเพื่อลูก มะละกอ อุ้ย พี่เจิน พี่เจินหนูยังไม่ขึ้นบ้านเลยลูก เหรอ ภารกิจเก็บผักก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้เยอะมากเลย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ มาเก็บผักนะคะ เก็บผักนะคะ นี่ค่ะ มาเก็บผักหลังบ้านนะคะ นี่นะคะ นี่ นี่ เห็นไหมคะเนี่ย เยอะเลย ผักอยู่ในนี้เยอะเลย สวนผักหลังบ้านเขา เขาคงไม่ว่าหรอก เจ้าของบ้านเขา มาเก็บตอนเช้า มีเยอะแยะเลยตรงนี้ นะคะ เนี่ย อันนี้มะเขือ มะเขือเปราะ อันนี้ต้น ต้นมะยม อันนี้ใบตำลึง อันนั้นไม่รู้ว่าผักอะไร บ่ฮู้ว่าผักอิหยังเด้อพี่น้องเอ้ย นั่น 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 เห็นบ่นั่นน่ะ กินแซ่บ แต่ว่ามันถ้าถูกยางมัน มันสิคัน อันนี้ต้นบักมี่ ต้นบักมี่ของเพิ่น โอเคนะคะ เจอกัน บ๊ายบาย